ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้อัปเดตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตงานทำสะพานข้ามถนนนะครับ ไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ตามสัญญานะครับ บอกว่าวันที่ 15 16 บ่าวบึงกาฬจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่างานไปถึงไหนยังไงนะครับ อันนี้บ่าวบึงกาฬยืนอยู่ทาง เชิงสะพานทางด้านไป สะพานใหญ่โน้นนะครับ สะพานข้ามน้ำโขงนะครับ มาดูบนพื้นข้างหลังนะครับเขา ก็เทคอสลอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปถึงเกือบจะถึงห้วยดอกไม้แล้วนะครับสำหรับเทสะพานคอสลอแบบนี้นะ ทางด้านทิศตะวันตกของตัวสะพานไปถึง เกือบถึงห้วยดอกไม้แล้วห้วยดอกไม้ก็กำลังทำสะพาน เหมือนกันครับสะพาน ให้รถลอดนะครับ ไปโป่งเปือยเหมือนกับตัวนี้แต่ว่าทาง ห้วยดอกไม้จะไม่ยาวเหมือนกับ ตรงที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นะสะพานก็จะไม่ยาวถึงขนาดนี้นะครับ แต่ถนนไปคำนาดีสะพานไปข้ามไปคำนาดีนี่โอ้ยาวมากๆเลยนะครับ ก็งานก็ไปเรื่อยๆของเขานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตามสัญญาปลายปีนี้นะเสียง ถนน ไปสะพานไทยลาวแห่งที่5 9 กิโลครึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะต้องส่งงานนะครับ ถ้าไม่ส่งงานก็คงโดนปรับนะครับท่านผู้ชมก็ขยายไม่ได้หรอกเพราะว่า เหตุที่จะขยายก็ต้องน้ำท่วมไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะครับ ตามรูปแบบของ สัญญานะครับ เขาก็กำลังเทกันอยู่นะครับบ่าวบึงกาฬช่วงนี้ก็มาช่วงค่ำหน่อยนะครับ ก็เลย คนงานก็เลิกกันแล้วนะครับ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนช่วงนี้ ฝนฟ้าบึงกาฬตกตลอดนะครับท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศล่าสุดอัปเดตงานทำ ถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 และก็สะพานข้ามถนน มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้จะเป็น ถนนช่วง สะพานช่วงข้าม ช่วงบ้านเหล่าถาวรไปคำนาดีนะครับ ก็ ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมงานยังไม่เรียบร้อยของ เขาก็กำลังดำเนินการอยู่เร่งรีบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ถ้าเลยไปทางด้านทิศตะวันออกทางโน้นจะไปจรดทาง ถนนใหญ่ถนน222บึงกาฬพังโคน ทางโน้นก็กำลังรื้อถนนใหญ่นะครับรื้อถนน ทำถนนกว้างๆมากๆเลยอลังการเลยตรงที่ประชนกับถนน21222นะ เขากำลังทำกันอยู่นะครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ต้องรีบเร่งแล้วนะครับไม่เหลืออยู่กี่เดือนนะครับถึง10 เดือนไหมต้องส่งงานให้เสร็จนะครับ แต่ที่ยากๆหน่อยก็จะช้าหน่อยก็อยู่ ตรงห้วยดอกไม้ตรงห้วยดอกไม้สะพานห้วยดอกไม้ก็รีบเร่งอยู่นะ เขากำลังทำเสาเหมือนกันทำเสาเสร็จก็โอเคเลยนะครับ แต่อันนี้ทำเสาเสร็จ ผู้รับเหมาบอกว่าก็ยัง <coughs> เอาพื้นสะพานมาลงไม่ได้เหลืออยู่4ช่องนี้นะครับว่า4ช่องนี้ยังเอาพื้นสะพานมาลงไม่ได้เพราะว่ามันติดสายไฟว่าอย่างนี้นะครับ ทำเรื่อง ส่งเรื่องให้กับไฟฟ้าไฟฟ้าก็ต้อง ปกติไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2 เดือนกว่าจะมาดำเนินการได้นะครับก็คงจะเมษานู่นนะครับท่านผู้ชม ถึงจะมาเอาจัดการให้ สายไฟอยู่ในระดับที่ทาง ผู้รับเหมาเขาจะวาง พื้นสะพานได้นะครับ วางเมื่อไหร่ก็เอา จัดการสายไฟเสร็จเมื่อไหร่นะครับ สะพานก็ลงเมื่อนั้นนะครับพื้นสะพานแล้วอีก4ช่องนะครับสำหรับสะพาน ก็ตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม บ่าวบึงกาฬก็อัปเดตมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันล่าสุดสุดเลยนะครับ งานก็ไปได้ไกลแล้วนะครับโอ้ไม่ไปได้ไกลได้ยังไง แล้วอีกไม่กี่เดือนก็ต้องส่งงานเผลอๆไม่เสร็จด้วยนะครับนี่นะ อย่าไปล่าช้าอยู่ ตรงห้วยดอกไม้นะสะพาน ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะไม่เกินเมษานี่โอเคเลยสำหรับสะพานตรงนี้นะ พร้อมถนนด้วยนะครับ จะติดอยู่ก็จะห้วยดอกไม้นะครับท่านผู้ชมห้วยดอกไม้ถ้าเสียเวลาหน่อยก็ต้องห้วยดอกไม้ เดี๋ยวภาพห้วยดอกไม้เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬก็มีภาพอยู่คลิปอยู่เดี๋ยวจะเอามา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า <laughs> ช่วงห้วยดอกไม้ไปถึงไหนยังไงนะครับ ตรง ที่จะสะพานที่จะข้ามถนนที่จะข้ามไปยัง โป่งเปื่อยนะครับมันเป็นยังไงยังติดอะไรอยู่นะครับ แต่ล่าช้ากว่าเพื่อนเลยตรงห้วยดอกไม้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้เห็นได้ดูนะครับช่วงห้วยดอกไม้เป็นยังไงนะครับ อันนี้เอาอัปเดตบ้านเหล่าถาวรไปคำนาดีมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเชิงสะพานนะครับก็คงลาดยาลาดซีเมนต์ นะครับคงลาดแล้วล่ะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะลาดแล้วนะ ราดซีเมนต์หรือเทซีเมนต์นี่นะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวยืนดูแต่ข้างบนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูด้านข้างๆดูว่าเป็นยังไงนะครับ สะพานนี้ถ้าเสร็จออกมาเนี่ยโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะลงไปข้างล่างไป ดูด้านข้างๆว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวสะพานดูแต่ข้างบนมา นานแล้วนะครับอ่ะมาไปดูข้างล่างกันนะครับนี่ มุมข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ยังเป็นว้าวๆแหว่งๆอยู่ตรงนั้นจะเป็น ถนนนั่นนะครับที่จะ เอา ราวสะพานเอาอะไรไปลงไม่ได้เพราะว่ามันติดสายไฟเขาอยู่ว่าอย่างนี้นะครับ ก็คงผู้รับเหมาก็บอกว่าต้องรอให้เขามาจัดการสายไฟก่อนถึงจะ เกิดความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานนะครับ ทั้งสายไฟสายอะไรถ้าเกิดสายไฟไปขาดเนี่ยโอ้ยุ่งใหญ่เลยนะครับ เขาก็ต้องรอให้ทางการไฟฟ้ามาจัดการสายไฟให้เรียบร้อยก่อน นะครับเหลืออยู่ช่อง4ช่องนะครับช่องหนึ่งก็ประมาณตั้ง20 เมตรได้ไหม20 เมตรหรือ25 เมตรประมาณนี้นะครับ ช่วงของ สะพานนะ ช่องที่1ช่องที่2นี้ประมาณนี้นะครับเป็น ประมาณทั้งไม่เกิน20 เมตร25 เมตรเนี่ยประมาณนี้บ่าวบึงกาฬก็กะด้วยสายตานะครับ ที่มองเห็นนั่นแหละนะครับที่ยังติดอยู่นะครับ อ้าวเป็นยังไงก็จะเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะ นะครับ เอามาลงเมื่อไหร่บ่าวบึงกาฬก็จะ นำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเมื่อนั้นนะครับ เขาก็ไม่ว่าอะไรเราก็มาถ่ายเสนอให้แฟนคลับ สื่อมวลชนได้ดูกัน สื่อมวลชน ด้วยนะครับทั้งท่านผู้ชมแฟนคลับทั้งใครต่อใครหลายคนที่ชม ชื่น ชอบสะพานก็ดูกันนะครับไม่ได้เสียเงินแต่ประการใดนะครับเราก็นำเสนอให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ คนที่ชอบก็ชอบนะสำหรับสะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬปากชันนะครับ อันนี้จะเป็นภาพมุมด้านข้างนะครับท่านผู้ชมทาง ฝั่งทางบ้านเหล่าถาวรทางด้านทิศเหนือของสะพานนะครับ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ แค่นี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ